นี่เรามาตกแร่อยู่ที่บ่อน้ำพี้จังหวัด อุตรดิตถ์นะคะ อันนี้เป็น เหล็ก น้ำพี้ที่เราตกได้จากบ่อนะคะ บ่อ พระขัน อันนี้เหล็ก ที่อ้อมตกได้นะ ดูวิธีการตกเหล็กนะคะ เลือก ไม้เบ็ดได้จากฝั่งทางนี้นะ แล้วก็บ่อก็จะมีทั้งหมด สองบ่อนะคะ มีบ่อพระแสงแล้วก็บ่อพระขันนะคะ บ่อก็จะเป็นบ่อดินลูกรังนะคะ ไม่มีน้ำ ก่อนตกเราต้องอธิษฐานจิตก่อนนะคะ แล้วก็หย่อนเหล็กลงไป ขึ้นมาแล้วนะคะ ดู ของเอา เลือกเอาเฉพาะเม็ดใหญ่ๆนะคะ ก็จะมีถุง ให้ใส่ด้วยนะคะ
เอาดูวิธีการเอาเบ็ดไปเก็บดีกว่า นี่ ติดอยู่นะ อันนี้ได้แล้วเม็ดใหญ่ๆเยอะแยะ จะเก็บเยอะ จะเก็บเยอะเพราะมันมีน้อยแล้ว แค่นี้พอ
ตีเหล็กไม่ได้นะ ตีดาบไม่ได้นะ
ดาบไปซื้อเอา
นี่ค่ะ
ก้อนเหล็ก
อันนี้หนักไหมคะ
หนักมาก นี่ก็จะเป็นก้อนเหล็ก
ที่เขาถลุง
ย่างอันนี้เป็นเหล็กดิบ
อ๋อ ก้อนใหญ่ว่ะ ก้อนนี้ล่ะ
นี่เป็นก้อนใหญ่ อันนี้ก็จะมีหินอยู่ด้วย ก็เลยหนักเป็นพิเศษ
ได้เหล็กน้ำพี้แล้วนะคะ ของพี่ชาติแล้วก็ของออก
นี่ถ่ายเป็นรูปคอลเลกชันนะ ถ่ายรูป ถ่ายรูป